นางเอกออกมาพูด นางเอกดังเจอปัญหาหนัก ทนไม่ไหวขอความช่วยเหลือด่วน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ เป็นเรื่องราวของนักแสดงหญิงชื่อดัง ที่ตัวเธอนั้นได้เจอปัญหา จนทำให้เธอนั้นทนไม่ไหวออกมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าไม่สุดจริง เธอนั้นไม่ขอความช่วยเหลือแน่ๆ และนางเอกสาวในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือเดียนาฟรีโปนั่นเอง สำหรับสาวเดียนาเป็นนักแสดงสาวสวยที่มีคนชื่นชอบและติดตามเธออย่างมาก เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นที่รักของทุกคนทั้งในวงการและแฟนคลับของเขา เป็นนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ปัจจุบันอายุ 27 ปี ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวที่ทำให้หนุ่มๆใจละลายไปตามๆกันเลยค่ะ และล่าสุดก็ได้มีเรื่องที่ทำให้เธอนั้นทนไม่ไหว โดยเธอนั้นได้เจอกับปัญหา IG ร้านชานม ถูกมือดีจ่อแฮ็กมานานกว่า 2 เดือน โดยเธอนั้นได้ทำการโพสต์ข้อความระบุว่า เดียขอรบกวนทุกๆคนที่ผ่านมาเห็นข้อความนี้หน่อยนะคะ report IG ร้านชานมของเดีย โดนแฮ็กไป 2 เดือนแล้วค่ะ พยายามทำทุกวิถีอย่างสุดความสามารถแล้ว จากคนกู้ส่งเมลขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีการตอบกลับ ตอนนี้ถอดใจแล้วค่ะ หากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กด report ช่วยเดียหน่อยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเรื่องราวสาวเดียที่เจอปัญหานี้มาอย่างยาวนาน ต้องบอกเลยว่า เธอนั้นได้พยายามทำทุกอย่างแล้ว จนตอนนี้ท้อทำได้อย่างเดียวก็คือให้ทุกคนช่วย report IG ร้านของเธอนั่นเองค่ะ